น้องบาสทุกท่านเลยนะครับ
เดี๋ยวถ้ามานะจะด่า7 วัน 7 คืนไม่ซ้ำกันเลยคอยดู
ช่วยกันนะ
มากเลยจ้ะพี่
วันนี้จะหล่อเป็นพิเศษหน่อย โอ้เพราะว่าเป็นวันเกิดผมบอกเลยนะว่าผมได้แอบปลื้มน้องเป็นสีมากแต่เดี๋ยวก่อนต้องทำมาหากินก่อนทีนี้ ครับขออนุญาตเอาขอบคุณมากครับผมที่มีรางวัลน้ำใจนะครับขอบคุณครับผม ครับไม่รีบครับผมไม่รีบแน่นอนก็ขอบคุณคุณพี่มากครับผมโอ้น่ารักมากๆเลยขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมาลัยออนไลน์นะครับที่ฝากมาให้นะครับ ไม่ได้มาก็ยังอุตส่าห์โอนมาให้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ อะไรนะครับพี่ครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอเวลากันสักนิดหนึ่งสำหรับแฟนคลับนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่
โอ้ จะเป่าคาถามหารวย โดนหัวใจคนสวย
ไม่
ให้มาหลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้า เล่ ทั้งที่อยู่โรงงาน ไปแล้ว แหมคนกำลังร้องเพลินๆขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
ว่าจะร้องจนจบ โอ้โห
ขอทางโน้นอีกครับผม
นี่เพลงนี้ไม่ได้ฟังกันง่ายๆนะ
ไม่ได้ฟังกันง่ายๆครับมาทีโอ้ยขอบคุณครับ
ถ้าไม่ใช่วันพิเศษน้องบาสนี่อย่าหวังจะได้ฟัง
ขอบคุณครับ
ไม่ได้ฟังนะคะวันนี้ถือว่าเป็นวันพิเศษ
ขอบคุณนะครับขอบคุณอะไรนะครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณ FC มากๆครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอย้อนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวทางนี้อีกนะครับ
ไม่รู้ว่าข่าวลือจะจริงหรือเปล่านะทำไม
ทำไมอ่ะ
อ่ะก็เขาบอกว่าพรุ่งนี้นี่น้องบาสนี่เปลี่ยนกับพระเอกศรรามนะ
จริงเหรอ
อย่ารีบประกาศไปเดี๋ยวคนไม่ตามไปดู จะไปพูดทำไมล่ะขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับขอบคุณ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 ครับ
ขอบคุณน้องบาสนะครับวันนี้วันเกิดท่านผู้ชมทุกท่านก็มาเป็นกำลังใจน้องบาส น้องบาสครับคืนนี้ รางวัลที่ได้มาอย่าลืมเลี้ยงปี่พาทย์นะครับ
เลี้ยงอะไรครับต้องถามก่อน
เลี้ยงน้ำครับ
ตอนเลี้ยงน้ำมาขอบคุณครับขอบคุณมาลัยทางด้านนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ได้ขนาดนี้กูอยากเกิดทุกวันเลยวะเฮ้ย
มึงจะดูด้วยว่าเขาให้วันเกิดมึงแล้วเขาช่วยก่อนงานพ่อมึง
ยังไม่ถึง
วันเกิดพ่อมึงแหละ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
แหม
เป็นยังไงครับทางนู้นอีกโอ้โหขอบคุณมากๆเลยครับ
เดินเหมือน
หลายทีพี่คน
เดินลำบากนะ
กลัวจังเลยเขาให้เยอะขนาดไหนเขาจะเผื่องานอื่นบ้างวะ
คิดมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ เพนสีนะ
ไม่ต้องมาเรียกเลยเห็นไหมพี่แหลมเนี่ย
โอ้เสียงมาแต่ไกล
เพนสี
ตายยากจริงๆเลย
มาทั้งวันเลย
วันนี้พี่แหลมว่าคิดถึงเพนสีเป็นพิเศษเลยรู้เปล่า
พี่แหลม
โอ้โห
มาอีกแล้ว
ดูสิวันนี้คิดถึงเป็นพิเศษแถมมาเป็นพิเศษด้วยนะพี่ ทำไมอ่ะ
คิดถึงจริงหรือเปล่า คิดถึงจริงหรือเปล่า
คิดถึงมาก
งั้น
อยากได้อะไรบอกพี่มาดีกว่า
เอาพวงเนี้ยกับพวงแบงค์500มา
อยากได้สักพวงหนึ่งใช่ไหม
ใช่
อ่ะพี่ให้พวงหนึ่ง กินกับเหล้าขาวโคตรอร่อยเลยเป็นสี
เดี๋ยวเถอะ
ไม่ได้พันไอ้นี่ค่าบ้านค่ารถกูทั้งนั้น
พี่แหลม
อะไรก็เป็นสี
ฉันถามพี่จริงๆเถอะพี่ไม่มีการมีงานทำหรือยังไงพี่มาหาฉันได้ทุกวันเนี่ย
ทำไมอ่ะ เอาพี่มีงานทำแต่พี่ทำเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วแต่ที่พี่มาวันนี้พี่บอกเลยนะพี่ไม่ได้มาเหมือนวันก่อนๆแน่นอน
หมายความว่ายังไง
พี่มาวันนี้พี่ตั้งใจเลยนะจะมาเล่านิทานเพ็ญศรีฟัง
เฮ้ย
เอาอีกแล้วพี่แหลมทุกวันที่พี่มาหาฉันเนี่ยพี่ก็เล่านิทานให้ฉันฟังทุกวันเลยพี่ไม่คิดบ้างเหรอว่าฉันจะเบื่อบ้างอ่ะ
เอ้า แต่ว่านิทานเรื่องนี้ของพี่แหลมนี่ไม่เหมือนกับเรื่องก่อนๆนะบอกก่อนเลย
เอาอีกแล้ว
เรื่องนี้นี่เมื่อคืนนอนแต่งใหม่สิง
อย่าไปฟังเลยพี่สี
เรื่องจริงแต่ว่านิทานเรื่องนี้ของพี่แหลมเนี่ยนะมันต้องมีลูกคู่ด้วยเพ็ญศรี
เฮ้ย โอ้พิเศษ
มีลูกคู่ด้วย
ใช่มันต้องมีลูกคู่ ก็เวลาพี่แหลมพูดอะไรเสร็จเพ็ญศรีคอยแต่แกแหละ
เฮ้ย แล้วมันจะสนุกตรงไหน มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ง่ายๆแค่นี้เดี๋ยวมันสนุกมันเอง
งั้น กูแกแหละเอง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะ
เรื่องนี้แต่งให้เป็นสีคนเดียวคนอื่นเล่นด้วยไม่ได้
กูก็ไม่ได้หรอก
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ซะอีกฟังเล่นเดียว
เล่นเปล่า ฟังเปล่า
ลองดูก็ได้
อ่ะนะสมมตินะ มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งจะเพิ่งกินปลาหมึกเด็
แกแหละ เอาสีนี้
เป็นสี วันนี้เป็นนางเอกมึงไม่ได้เป็นดำดง เก็บทรงหน่อยเป็นสี มีผู้ชายอยู่คนหนึ่ง
แกแหละ
น่ารักอ่ะแอบรักลูกสาวเจ้าของบ้าน
แกแหละ
ถ้าเป็นสีอยากได้กี่ใบเนี่ยพี่ให้เลยดีกว่า แต่ว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นนะเขาก็เป็นคนดีด้วยนะเป็นสี
อะไร
นั่งทำอะไร
แกแหละ ได้เหรอ
แต่ว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นนะเขาก็ไม่รู้จะไปบอกรักลูกสาวเจ้าของบ้านยังไงเพราะว่าเขาก็เกรงใจพ่อเขาอะนะ
โอ้ตายห่าแล้ว
ทำไมแก
แก เป็นสีจ้ะ เป็นสีจ้ะ ทำไมเสียงเป็นสีเป็นอย่างนั้นล่ะจ๊ะ
เสียงแห้ง
อะไรนะ
เสียงแห้ง
เสียงแห้งแสดงว่าโดนอะไรกระทุ้งคอมาแน่เลยเนี่ย ไปกินของผิดประเภทมาหรือเปล่า
แกแหละ
แต่ว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นเขาแอบรักลูกสาวเจ้าของบ้าน
แกแหละ
ให้นาว่าเพนเลย
ใครตีหัวมึง
แกแหละ
เพชรศรี
จ้าพ่อ
มานั่งทำอะไรเป็นขโยงเนี่ยครับ
เออพี่แหลม
ฮะ มีการมีงาน